อ่ะเปรมแกะมา โอเคอ่ะเสียบไป รีเลย์ อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาซ่อมบำรุงเจ้ากำพร้าหน่อยนะฮะ หลังจากที่ไม่มีไฟเลี้ยว ไฟหน้าก็ขาดนะครับติดแต่ไฟสูง
หลังไม่มีเลย
หลอดไฟหลังก็ไม่มีนะครับ ขาดนะครับ ติดแต่ไฟเบรกนะครับ อ้าว เปิดกุญแจ เปรม ปึ๊บ อ่ะเอา อันนี้สวิตช์ไฟนี้เสียบไปเลย ตัวตัวใหม่นะในตัวใหม่ตัวนี้บอก
ตัวนี้
เอออ่ะตัวเก่าก็เสีย
ตัวเก่าอยู่คนนั้น
เออเสียบเลยปุ๊บอ่ะ เดี๋ยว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  ชืบอ่า อ่ะทีนี้เปรมเปิดไฟเลี้ยวดู ติดไหม ทางนู้นล่ะ ติดไหม
เป็นน้ำอีหยังล่ะ
อ่ะเสียบเลยสี่ตัว ไป ช่างใหญ่
เอาไหมพี่ รถไฟเลี้ยวเลี้ยวขวา
มารถแข้งกับปีได้ดีเก่า
รถไฟเลี้ยวขวา นี่นะ
ไปฮอด แล้วเสียเลย
ติดไหมไม่ติด ลองสลับข้าง จึ๊บนั่นแหละมันมีบวกมีลบเด้ออ้าวเสียบไปเป็น เดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะมาใช่ไหม โอเคเอาแบบนี้แหละไม่ต้องเร็วเท่าไหร่หรอก อ่ะเดี๋ยว ตานมาเสียบนี้ให้หน่อย อ่ะเสียบรีเลย์ให้หน่อย เอาให้ถูกที่เด้อ ไม่มีมานะครับเราซ่อมบำรุงนะครับ ให้มันถูกต้องมีไฟลงไฟเลี้ยว มีตรงมีแตรมีไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกนะฮะ นี่ ถึงจะเป็นรถซิ่งรถเชงก็ตามนะครับเราขอให้มีไฟนะฮะ สีอะไร
สีสีส้มกับสีเขียว
สีสีเหลือง เขียว อ่ะตันถอดมา เอาเป็นเขียวและแดง เอออันนี้แหละเออ เออ เออ ตามไปเอาแดงมาใส่ตัวนี้ เอ้ยเอาเอาเขียวเนอะเขียวเรามีแล้ว
ตัวเขียวตัวเก่า
เขียวตัวเก่า อ่ะ
แดงแดงซ้าย
ใส่เออใส่ใส่เขียวก่อนไม่ไม่ไม่ใส่เขียวทางนี้ เออ เอออ่าแล้วใส่แดงฝั่งนู้น โอเค เอาให้ติดเอาให้ติดทำขามันใหม่ เออ เปลี่ยนมาเร่งดูดิ
หนึ่งหนึ่ง
นี่แดงเนาะ อ่ะโอเคเขียวแดง มันมีกี่หลอด สามหรือสอง
สอง
นี่เกียร์ หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนหลอดเกียร์สี่ตัวหนึ่งด้วย เออ ไม่ติดเกียร์สี่แล้ว อ่ะกลับมา คือปติดมา อ้าวเดี๋ยว อ้าวไม่ติดไหนลองสลับดูดิ เออก็ไม่ติด เป็นกับไอ้ไอ้นั่นหรือเปล่า ไหนไหนตาลลองเอาลองหลอดใหม่ดู ไม่ติด อ่ะประกบเลย ตอนนี้ไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรก ไฟหน้า ไฟหน้าปัดครบนะครับ อ่ะเปิดไฟเลี้ยวมาทางนี้ อ่ะไปฝั่งโน้น อ่ะเปิดหมากเร็ว อ่ะสูงต่ำดูสิ อ่า อ่ะเตรียมกำเบรกเร็ว เย้ อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อย